โอ้
ถึงแล้ว
สวยดิ
เออ มันเป็นเพิงผา อันนี้คือร่องรอยของช้างนะอเล็ก เนี่ย ช้างมันมากินต้นกล้วยมาหักต้นกล้วย นี่จะพาอเล็กไปลุย อ่าผาแต้ม
Let's go.
โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึงทางเข้าผาแต้มวัดสุพลกันแล้วนะครับ นี่คือทางเข้าเป็นสวนของตาไลนะ อันนี้คือ ผาที่เราจะไปขึ้นดูภาพเขียนสีโบราณแล้วก็สำรวจถ้ำกัน โอ้ย
โอ้ยกลัวนะ ไม่ใช่กลัวหลุมนะกลัวกลัวพี่ครับ
เอา ไปไหนกันหมด โอเค จอดตรงนี้เดินเข้าไป พร้อมแล้วครับสำหรับการเดินทางขึ้นอ่าผาแต้ม ผาแต้มวัดสุพล นี่ครับสมาชิกของเรา พร้อมแล้วอเล็ก ดอกหญ้าสวยเนาะอเล็ก ดูดิ เออ ลมพัดดีครับวันนี้ อากาศเย็นสบาย อ่าสำหรับผาแต้มวัดสุพลนะครับเป็นแหล่งภาพเขียนสีโบราณที่มีอายุ สามพัน ปีก่อนประวัติศาสตร์ จุดนี้นะครับที่ได้ชื่อว่าผาแต้มวัดสุพลเพราะว่า คนที่มาค้นพบนะครับแกชื่อว่าลุงบุญชู ทีนี้ อ่า ทางกรมศิลป์นะครับจะให้ตั้งชื่อ ผาแต้มนะครับว่าจะให้ชื่ออะไรดีลุงบุญชูแกก็เลยใช้นามปากกาแก ซึ่งมีชื่อว่าวสุพลนะครับ ต่อเติมท้ายคำว่าผาแต้มก็เลยกลายเป็นผาแต้มวสุพลนะครับ โอ้โห เฮ้ย ทุกคน อันนี้คือร่องรอยของ ช้างป่านะครับซึ่งเข้ามาภายในพื้นที่ อ่า ช้างก็ได้หักต้นกล้วยไปเยอะเลย นี่ฮะ อันนี้คือร่องรอยของช้างนะอเล็ก เนี่ย ช้างมันมากินต้นกล้วยมาหักต้นกล้วย รู้แล้วทำไมตาไลแกถึงย้ายออกไป ดูดิ รอยหักเยอะเลย หรือว่ามันอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย โอ้ย นี่คือร่องรอยของช้างป่านะครับ อยู่ตีนภูเขาตรงนี้ โอ้ยเยอะมากเยอะมาก ดูดิ เฮ้ยอันนี้ก็รอยช้างนะ เป็นเออเป็นทางเดินเข้าไปเลยเนี่ย
จริงเหรอ
แล้วก็มาหักต้นกล้วยกินเยอะเลย ดูดิอเล็กโอ้โห น่าจะนานแล้วแหละ ไหม ต้นกล้วยเริ่มเหี่ยวแล้ว อืมโอ้ นี่นี่นี่ ขี้ช้างแล้วเนี่ย เฮ้ย จริงๆเลย โหเยอะมาก โอ้โห ต้นกล้วยคือพังเป็นแถบเลยครับทุกคน คือถอนกินแล้วก็ถอน โหย พังเยอะมากครับ นี่ เราก็ต้องระวังนะเพราะว่าเราเดินทางเข้ามาในถิ่นช้าง เออ ยังอยู่แถวนี้ไหมเนาะ เราวิ่งขึ้นเขาเลยนะอเล็กถ้าเจอช้าง เจอช้างปุ๊บวิ่งขึ้นเขาด้านนี้เลย โอ้ มุนเบิดเลยครับพี่น้อง ปลากล้วยตะไล พังหมดเลย โอ้ ดูดิ โอ้ย ไปแต่เราจะเดินขึ้นตรงนี้ ตรงนี้มีทาง
Wir haben einen Weg. Das ist unser Weg.
<laughs>
พี่บอกว่ามีทางเนี่ย
ใช่
โอ้ยทางอะไร
<laughs> มันก็ทางขึ้นเขาก็แบบนี้แหละ อ่า ตรงนี้เป็นถ้ำอเล็ก
อู้
นี่ เป็นถ้ำรูเข้าเล็กๆ แต่ข้างในก็ใหญ่แล้วก็สวยงามมาก ถ้าอยากเข้าเดี๋ยวพาเข้า แต่ว่าเราไปดูภาพเขียนกัน
เนี่ยน่าจะลึกอยู่นะ
อ่า พอประมาณ แต่มันมีบันไดอยู่
อ๋อ
อึ๊บ อุ้ย อ่า นี่นี่อเล็ก อันนี้เขาเรียกว่าขนุนดิน ขนุนดิน อ่ะ เนี่ย มันจะขึ้นมาในช่วงนี้แหละ
อืม น่าจะเคยเห็นแล้ว
เออ ตอนไปสำรวจใช่ไหม
ไม่รู้
อึ๊บ นี่ ปีนขึ้นตรงนี้เลยอเล็ก
อู้
ได้ไหม
ได้
โชว์สิ
โอ้ย
<laughs>
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ อเล็กเขาเป็นอดีตทหารนะครับ ซึ่งปลดประจำการเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
เออใช่
ใช่ โอเค
เดี๋ยวเอากล้องมา เดี๋ยวถ่ายพี่
ได้อยู่ได้อยู่ เขาเดินตรงนี้ไหมอเล็ก
เออขึ้นขึ้นหินดีกว่า
เออ ไปต่อ
โอ้ยจังเดินอะไรเนี่ย
<laughs> ทางขึ้นเขาไง อ่าแวะซ้ายแวะซ้าย เดี๋ยวเรานั่งพักเหนื่อยก่อนอเล็ก
เนี่ยเหรอ
ใช่
โอเค
พักเหนื่อยชมวิว เหนื่อยอยู่นะ นี่ฮะวิวข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ชายแดนระหว่างอำเภอชุมแพกับอำเภอสีชมพูนะครับ อ่าตรงข้ามฝั่งถนนไปฝั่งนู้นก็คืออำเภอชุมแพแล้วฝั่งนี้ก็สีชมพู ฮู้ อ่ะพักเหนื่อยสักหน่อยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันต่อ
ไปต่อได้ยัง
ไปต่อได้แล้ว
ไป
อึ๊บ เออขึ้นเร็วมาก
ก็บอกแล้วเร็วดี ไม่เหนื่อยเกิน
อ่ะ เนี่ยถึงแล้วเนี่ย จะถึงแล้วเนี่ย
เกือบนู่นนู่นเกือบเหรอ
เออใช่
เกือบถึงแล้วเห็นไหม
จะถึงแล้ว อันนี้อเล็ก ต้นงิ้วหนาม
ตัวไหน
ต้นนี้ต้นนี้เห็นไหมมันเป็นหนาม
อือฮึ
คือศาสนาพุทธมีความเชื่อว่าถ้าใครแบบ อ่าผิดศีลข้อสาม ก็คือเนี่ยจะไปปีนต้นงิ้วหนามอยู่ในนรก อ่าก็พระมาลัยเขาลงไปนรกอ่ะ
เออ ไม่ต้องลองเลย
<laughs> ไม่ต้องรอ เจ็บแน่ๆ ฮึบ โอเค ไปฝั่งนี้ ถึงแล้ว
สวยดิ
เออ มันเป็นเพิงผา แต่รู้สึกเหนื่อยอยู่ <laughs> ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงจุดผาแต้มวัดสุพลกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภาพเขียนสีโบราณ <sighs> เหนื่อยอยู่นะ ซึ่งมีอายุ สามพัน ปีก่อนยุคประวัติศาสตร์ โอ้ นี่นะครับ อ่า คือภาพเขียนสีโบราณภายในพื้นที่อำเภอสีชมพู ก็มีประมาณ สิบห้า แหล่งเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งอยู่ ในพื้นที่แถบนี้ จุดนี้นะครับเป็นภาพเขียนสีที่บ่งบอกพิธีกรรมขอฝนโบราณ อ่า ของ อ่า เหนื่อยอยู่ <laughs> เป็นพิธีกรรมขอฝนโบราณนะครับ ที่มันเชื่อมโยงกับชาว จีนทางตอนใต้นะครับ ของ เขาเรียกว่าพิธีกรรมหมากก๊วยของชาวจ้วง มันก็จะมีนี่ฮะ อันนี้คือการตีกลองมโหระทึก ข้างบนก็เป็นการแห่ธงกบ แล้วตอนนี้ก็มี ชาวชุมชนมากมายยืนจับมือกัน ก็นับได้ก็ประมาณสองร้อยกว่าคนได้ แต่ก็มีบางช่วงที่ภาพหลุดขาดหายไป หายไปเยอะเลย ดูลักษณะเพิงถ้ำ เป็นโค้งๆวงกลม นี่ฮะ ตรงนี้ถ้ามีฝนตกหรือว่าแดดก็ส่องไม่ถึงนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็น ลักษณะเพิงแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับพี่น้อง วิวด้านหน้าก็สวยงดงามมาก ด้านหน้าเรานี้ก็เป็น อ่าภูเขาถ้ำผาพวงนะครับถ้ำผาพวงซึ่งเป็นหนึ่งในคำขวัญของอำเภอชุมแพ ก็อยู่ด้านหน้าเรานี่เอง ตรงฝั่งตรงข้ามเรานี่ก็เป็นอำเภอชุมแพแล้ว ส่วนจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นเขตอำเภอสีชมพู อ่าเป็นเขตอุทยานและเขตป่าสงวนนะครับ ดงลานด้านหน้า วันนี้ก็มากับอเล็กพามาดูภาพเขียนสีโบราณตรงนี้ เป็นภาพเขียนสีซึ่งบ่งบอกถึงพิธีกรรมขอฝนของชาว ชาวจ้วง เป็นชาวจีนทางตอนใต้นะครับ เรียกว่าพิธีกรรมหมากก๊วย นี่ก็จะมีการตีกลองมโหระทึกแล้วก็แห่ธงกบ แล้วก็มีผู้คนมากมาย ก็นับได้ก็สองร้อยกว่าคนนะครับ ยืนจับมือกัน ตรงนี้ก็เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือ สามพัน ปีก่อนประวัติศาสตร์ณภาพเขียนสีจุดนี้ ซึ่งภายในอำเภอสีชมพูเราก็มีแหล่งภาพเขียนสีเยอะมาก ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สิบห้า แหล่งแล้ว ซึ่งอยู่ภายในพื้นที่บริเวณภูเขารอบๆเรานี้ และภูเขาที่เรามาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ค้นพบไปแล้ว สาม แหล่ง จุดนี้เรียกว่าผาแต้มวสุพล อ่า
ว่าพี่จะไปพาพาไกลกว่านี้อีก
ไม่แค่นี้แหละ <laughs> บอกว่าชิวๆไงวันนี้เราไม่โหดมาก
เหมือนเหมือนทุกทีเลย เหมือนเหมือนเข้าถ้ำเออเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
อันนั้นมันถ้ำไกลก็ภูเขาลูกนั้นไงที่เราไปเข้าถ้ำกัน
อ๋อ
ฝั่งนู้น
ก็น่าจะไปอีกนะ
ใช่
แต่ครั้งครั้งข้างหน้าข้างหน้าไหน
ครั้งหน้า
ข้างหน้า
ปีหน้า
ต่อต่อ ปีหน้าอ๋อใช่ ถ้าเราไปอีกนะเราต้องเอาเอาเชือกไปด้วย
<laughs> ใช่ เพราะเราจะปีนลงไป
อืม
เนี่ยก็สุดแค่นี้ แล้วก็ขับรถดู landscape กัน ไม่ลุยมากวันนี้ สบายสบาย ถ้าตอนกลับเราไม่แวะเข้าถ้ำ ไม่แวะหรอก
<laughs> โอเค
มันรูเล็ก เดี๋ยวอเล็กเข้าไม่ได้
อืม ก็ลึกเกินโอ้ย
ใช่ <laughs> ไปเราเดินทางกันต่อ อ่า เราก็จะเดินทางลงกันแล้วนะครับทุกคน ก็จะปิดคลิป อ่า สำรวจผาแต้มวัดสุพลไว้เพียงเท่านี้ อืม
นกกระโดก
นกโอ้โหมันหมัก
เนื้อนกโดดๆอย่างเดียว นกอย่างอื่นมอง
นั่นละนกกระโดก
บักกูตู้กูตุกอ่ะ
ไม่ใช่ไล่จับได้ตั้งสามตัวตายเบิดทั้งสามตัว
โอ้ยแม่น
ที่ตู่มันตายหรือบ่ได้เอาเงี้
สี่ตัว
ตัว
ยหายลืมลืม
มันต้องกัดและหัก
เฮ็ดเลี้ยงบ่เป็น
บอกบ่เอา
เลี้ยง
ตัว
โทรบอกได้ผมบ่เอากับบ่มาเสีย
บ่เป็นแม่น เลี้ยงบ่เป็นเลี้ยงก็บ่เป็น
เอาที่มาจังไหนคันมากันที่มาจังที่แล้วคันมากันที่มา
บอกว่าโทรบอกว่าได้นกบ่เอาบ่เอาไปมากเสียเนาะ
เออถ่ายถ่ายตัวอ่ะตอนกัดหน่อยตอนกัดตอนไอ้จังหวะ จังหวะตอนตอนกัดตอนกินว่าเออน้ำหวานมันเป็นยังไงของ ชนเอเชีย ไหนบอกภาคอีสานน่ะชนเอเชียมันเป็นยังไงเอาจังหวะกัดเอาเอาเอาทั้งปุ้นทั้งปุ้นอะตอนที่เราเพื่อนที่ส่งไปหาเพื่อนเพื่อนน่ะ
อืม อืม
เอาแซ่บ